สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาขอพูดเรื่องสิ่งที่ใช้แล้วชอบนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นสิ่งที่โบเดือนนี้โบใช้ตลอดเลย แล้วโบมีความรู้สึกว่าโบหยิบใช้บ่อย มากกว่าสิ่งอื่นที่โบมีอยู่นะคะ ก็จะมาเริ่มกับกลุ่มแรกเลย กลุ่มแรกโบขอรวมสกินแคร์กับพวกบำรุงผิวกายผมเผิมอะไรอย่างเงี้ยทีเดียวเลยนะคะ ก็ตัวแรกก็จะมาเป็น ที่หน้าก่อนละกันนะคะ ก็เดือนนี้ที่คิดว่าใช้บ่อยที่สุด เรารู้สึกว่า love มากก็จะเป็นตัวนี้ นะคะ SK2 นะคะFacial Treatment Essence นะคะ เดือนนี้ที่มีความรู้สึกว่าโบอินมากชอบใช้ขวดนี้ใช้ทุกวันนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า เดือนนี้เป็นช่วงที่ฮอร์โมนโบเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ จะมีสิวขึ้นบ้างช่วงก่อนประจำเดือนจะมานะคะ ก็พอมีสิวขึ้นก็ต้องทิ้งรอยสิวไว้ถูกไหมคะ แล้วช่วงก่อนที่สิวจะหายก็คือมันจะมีรอยแดงๆตุยๆโบก็ใช้ตัวนี้ตบๆที่หน้า โบก็มีความรู้สึกว่ารอยสิวหายจางลงเร็วมากนะคะ แล้วก็พวกสะเก็ดแผลก็หลุดออกเร็วด้วย ก็มีความรู้สึกว่าหน้ากระจ่างใสดีก็เลยเดือนนี้ก็เลยชอบใช้ตัวนี้เพื่อที่จะให้รอยสิวเราหายไปเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้ผ่านไปนะคะ แล้วก็ มาอีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับหน้านะคะ เดือนนี้ก็ จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ค่ะ ของ Avène นะคะ เห็นไหม เนี่ยนะคะของ Avène ค่ะ สเปรย์น้ำแร่ของ Avène เนี่ย เดือนนี้โบจะฉีดบ่อยมาก เพราะว่าโบมีความรู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื่นดี แล้วก็ราคาย่อมเยาไม่แพงมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็เวลาเราสเปรย์ที่หน้า มันจะโบมีความรู้สึกว่า อนูมันละเอียดดีอะค่ะ เดี๋ยวโบจะลองฉีดให้ดูนะคะ นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ละเอียดดี แล้วก็ชุ่มชื้นดีนะคะ ใช้แล้วโบว่า ให้ความชุ่มชื้นดี แล้วก็ช่วยลดอาการหน้ามันด้วยนะคะ แล้วยิ่งผิวที่เซนซิทีฟนะคะ ฉีดเรื่อยๆในระหว่างวันนะช่วยได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันช่วยให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นถูกไหมคะ พอผิวหน้าเราชุ่มชื้นมันก็จะไม่เกิดอาการแห้งคันนะคะ ตัวนี้ชอบมากใช้เนี่ยมีสต็อกด้วย เป็นสิ่งที่ซื้อสต็อกตลอดแล้วเดือนนี้ใช้ทั้งวันทุกวันเลยฉีดบ่อยนะคะ ตัวนี้ผ่านไปค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็น ครีมอาบน้ำครีมอาบน้ำของเดือนนี้ที่ใช้แล้วแบบ love มากชอบนะคะ ก็จะเป็นของ Protex นะคะ Protex เป็นสูตร Propolis นะคะ สูตรเนี้ยมันเขาเขียนไว้ว่า มันเป็นสูตรที่ Propolis เนี่ยก็คือเป็นส่วนผสมที่ผึ้งใช้ในการปกป้องรังของมันนะคะ ถามว่าใช้แล้วกลิ่นเป็นยังไงเมื่อว่ากลิ่นหอมติดทนดีกลิ่นสะอาดนะคะ กลิ่นก็ตามสไตล์โปรเทคอะค่ะ แล้วก็อาจจะมีกลิ่นของน้ำผึ้งนิดหน่อยนะคะ หลังจากใช้มีความรู้สึกว่าผิวไม่ลื่น หมายถึงว่าตอนเราล้างน้ำล้างออกง่ายดี ผิวไม่ลื่น แต่ยังคงให้ความชุ่มชื้นอยู่ ผิวไม่แตกไม่เป็นเกล็ดนะคะ ผิวจะไม่ตกสะเก็ดไม่เป็นเกล็ด ผิวจะไม่แห้งขุยอะค่ะ ก็ตัวนี้ถือว่าใช้ดีหอมหอมมากนะคะ อยากให้ลองกัน ค่ะ ตัวนี้ผ่านไป อีกตัวหนึ่งนะคะที่ชอบมาก ใช้มาตลอดทั้งเดือนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ นะคะของ Nivea นะคะ เป็นโลชั่นกันแดด Nivea ตัวนี้จะเป็น Nivea Body UV Whitening Serum นะคะ SPF 25 PA 2บวกนะคะ เขาเคลมว่าเพื่อให้ผิวกระจ่างใสภายใน 14 วัน แต่เรื่องนั้นนะโบไม่ได้ หวังว่าโบจะต้องขาวขึ้น แต่ที่โบชอบเนื้อสัมผัสของมันคือ มันจะเป็นเนื้อบางๆ โบชอบอะค่ะ เนื้อมันนุ่มๆบางๆ แล้วซึมเข้าผิวง่าย แล้วพอหลังจากทาเสร็จมันให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ ถามว่าป้องกันแดดได้มากไหม ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่า มันแค่ 25 ค่ะ แล้วมันเป็นสารบำรุงมากกว่าที่จะเป็นครีมกันแดดอยู่ในตัวนี้ เพราะว่าเท่าที่โบสัมผัสจากเนื้อมันอะเนื้อมันค่อนข้างบางเบา มันไม่เหนียวข้น เพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมของสารกันแดดที่เยอะไงคะแต่ถามว่าทาทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย ในช่วงเดือนเนี้ยโบมีความรู้สึกว่าผิวโบก็เนียนดี เพราะโบก็ไม่ค่อยได้ออกไปตากแดดอะไรมากมายนะคะ ก็ถือว่าตัวนี้ใช้ดีแล้วกลิ่นหอมด้วยนะคะ ตัวนี้ผ่านไปค่ะชอบ ตัวต่อมา ตัวเนี้ยของ Oriental Princess นะคะ ตัวนี้จะเป็น Oriental Princess นะคะ Juicy Delight นะคะกลิ่นพีชนะคะ เขาเขียน Shimmering Moisturizer นะคะ จริงๆแล้วเขาเอาไว้ทาผิวกัน แต่ตัวเนี้ยโบเอามาเป็น hand cream ทามือ นะคะ เพราะว่าโบมีความรู้สึกว่าเอามาทามืออ่ะ มือมันให้ความสัมผัสนุ่มดี แล้วก็เนื้อบางเบา รู้สึกมือไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็มี shimmering ที่เขาเคลมไว้ด้วยนิดนึงระยิบระยับละเอียดละเอียดหน่อยก็ดูมือมีประกายดี และที่สำคัญเลยกลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นพีช กลิ่นพีชชัดเจนหอมมากนะคะ โบก็เลยชอบใช้นะคะ ก็หอมดี ก็เลยมีความรู้สึกว่าคุ้มดีถ้าเรามาทามือแล้วมันใช้ได้นานจริงๆ แล้วกลิ่นก็หอมนะคะ ตัวนี้ก็ผ่านไปค่ะ ชอบ เดือนนี้ใช้บ่อย มาถึง กลุ่มของ บำรุงผมบ้างนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ บำรุงผม นะคะของ Forest นะคะขวดหน้าตาเป็นอย่างนี้ของ Forest ค่ะ ตัวเนี้ย ที่ชอบอะเอาจริงๆเลยนะคะ แต่ก่อนโบอะด้วยความที่โบเป็นมีโรคประจำตัวเป็นไทรอยด์เป็นพิษถูกไหมคะ โบจะผมร่วงเยอะมาก ผมร่วงจนบางเลยอะค่ะ คือแค่สางก็ร่วงติดออกมาแล้วอะคือ แย่มันแย่มาก อาการผมร่วงเนี่ยคือมันทำให้เราไม่มีความมั่นใจในตัวเองเพราะผมเราบางด้วยนะคะ แล้วก็ พอผมร่วงมากๆมันจะเกิดอาการคัน อาการคันในที่เนี้ยไม่มีรังแคนะคะ หนังศีรษะโบไม่มีรังแคเลย แต่ที่โบรู้สึกได้อะก็คือมันคันคันคันแบบอยากจะถลกอะอยากแบบอยากเกา มันยิ่งเกายิ่งมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไปหาหมอนะคะ ก็ไปหาหมอ พูดตรงๆไปหาหมอ พวกหมอปลูกผมพวกอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ปลูกผมเขาก็ให้จ่ายยามาให้กิน เป็นยาลดฮอร์โมน แล้วก็ให้เป็นแชมพูของหมอมา ซึ่งพอเรากลับมาใช้อ่ะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วมันก็แพงด้วยนะคะ ก็ ตัวเนี้ยก็เลยไปแฟนก็เลยแนะนำลองไปซื้อมาไหมเนี่ยก็เห็นเขาโฆษณาว่าใช้ดีเผื่อมันจะใช้ดีกับเรา ก็ไปซื้อมาก็ถือว่าชอบกลิ่นของมันน่ะ กลิ่นของมันจะเป็นกลิ่นมะกรูดเลย เป็นกลิ่นมะกรูดที่หอมมาก กลิ่นแบบ กลิ่นผ่อนคลายมากค่ะ ยิ่งนวดไปยิ่งหอมแบบเคลิ้มเลยกลิ่นมะกรูดหอมจริงๆ แล้วก็เนื้อสัมผัสของแชมพูตัวนี้จะเป็นเนื้อใสๆนะคะ ไม่เข้มข้นเป็นใสๆ ให้ฟองถือว่าละเอียดดี ฟองก็ถือว่าละเอียดแล้วก็เยอะดีนะคะสระ2ครั้งก็สะอาดหมดแล้ว หลังจากที่ใช้นะคะ โบมีความรู้สึกว่าผมโบหยุดร่วงแบบมันหยุดร่วงไปเลยอ่ะ คือแบบอันนี้ไม่ได้เวอร์นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงที่พิสูจน์กับตัวเอง ใช้แล้วชอบแบบ มันหยุดร่วงแล้วอาการคันก็คือไม่มีอีกเลย คือมันแปลกมาก เขาบอกว่าเวลาใช้อ่ะค่ะ ให้ ยังไงดีพอเราฟอกไว้ใช่ไหมคะ ให้เราทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาที เพื่อที่ให้ตัวมะกรูดในเนี้ย สารมะกรูดในเนี้ย เข้าไปเหมือนเข้าไปช่วยให้หนังศีรษะเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะแนะนำเลยคือแบบอยากให้ลองจริงๆใช้ดีมากนะคะ ถ้าใช้ก็น่าจะติดใจกันค่ะ โอเค ตัวนี้ผ่านไปนะคะ แล้วก็คราวนี้จะมาถึงเรื่องของกลุ่ม makeup นะคะ makeup เดือนนี้ที่โบมีความรู้สึกว่าโบอินมาก แล้วโบถือว่าโบหยิบใช้ตลอด คือแบบกลับไปหยิบอีกแล้ว พอแบบแต่งหน้าหยิบอีกแล้ว อย่างเงี้ย ก็คือแบบชอบ มีความรู้สึกว่าเราแต่งแล้วมันแต่งสวย แล้วก็ใช้ง่ายจริงๆนะคะ ก็จะมาที่ตัว นี้ก่อนละกัน นะคะ จะเป็นของ Sleek นะคะ จะเป็นของ Sleek ตัวเนี้ย จะเป็น palette ที่มีทั้ง bronzer นะคะ จะมีทั้ง bronzer มีทั้งไฮไลท์นะคะ แล้วก็มี blush on แต่ที่โบชอบใช้มากเลย จะมีอยู่แค่2ตัวคือ bronzer กับไฮไลท์นะคะ blush on โบไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะโบไม่ชอบ โบมีความรู้สึกว่า มัน เนื้อมันไม่บางค่ะ เหมือนพอเรายิ่งปัด นะคะ พอเรายิ่งปัดสีมันไม่ค่อยออกอะค่ะ พอเรายิ่งปัดมันก็จะยิ่งเป็นแป้งนะคะ โบก็เลยข้ามตรงนี้ไปไม่ใช้ แต่เราชอบสองอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ตัว bronzer เนี่ยก็คือใช้ง่ายนะคะ ใช้ง่ายเลย ถือว่าละเอียดแล้วสีสวยเข้ากับสีผิวด้วยนะคะ ก็ชอบแล้วก็สะดวกดีตรงที่แบบว่าเอ้ยพอ bronzer เสร็จก็ไม่ต้องไปหยิบไฮไลท์อย่างอื่นก็เอาไฮไลท์ตัวนี้แหละนะคะตัวนี้โบลืมบอกชื่อว่าตัวนี้เป็นเบอร์นะคะ เป็นชื่อสี light นะคะ ก็พอมาตัวไฮไลท์เนี่ยก็จะเป็นเนื้อแบบ เนี่ยเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลองให้ดูเลยดีกว่า อันนี้จะเป็น bronzer เห็นไหมคะ สีแบบโอเคอะค่ะ แล้วถ้าเราเกลี่ยดีๆสวยเลยนะคะ พอมาไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์เนี่ยจะเป็นเนื้อแบบ นะคะ เนื้อจะเป็นประมาณนี้ นะคะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ ตรงนี้ เนื้อมันจะแบบวาวๆละ shimmer ละเอียดมากนะคะ คือจะเห็นความวาวมากกว่า look ที่ใช้เนี่ยก็คือเหมือนกับพอเราทาเนี่ย มันจะให้ความวาวแบบใสๆนะคะ ตรงนี้ก็จะใสๆไม่เห็นเกล็ดของ shimmer เลยนะคะบอกว่ามันได้ look ที่ใสดี แล้วก็ออกเป็นสีแบบสีออกชมพูชมพูขาวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ออกสีมากมายหรอกแค่ให้ความรู้สึกว่ามันวาวดี ก็เลยชอบนะคะ ก็คือตัวนี้หยิบใช้บ่อยมากนะคะ ถือว่าคุ้มคุ้มค่า รู้สึกตลับเนี้ยโบจะซื้อมาแพง กว่าชาวบ้านเขานิดนึง รู้สึกว่าจะซื้อมา 790 แต่โบว่าที่อื่นน่าจะขายถูกกว่านี้นะคะ น่าจะขายถูกกว่าที่โบซื้อมา ยังไงลองไปดูกันนะคะมันคุ้มคุ้มจริงๆ ยิ่งถ้าคนผิวขาวหน่อยโบว่าสีนี้น่าจะโอเค แต่โบผิวคล้ำนะคะปัดสีนี้ไปก็มองไม่เห็นนะคะ ตัวนี้ผ่านไปค่ะ พอมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น blush on นะคะ blush on ตัวนี้ที่หยิบใช้บ่อยนะคะ ก็จะเป็นของ Benefit นะคะ Rockateur นะคะ ตัวนี้ ก็ ที่หยิบใช้บ่อยหน่อยเดือนนี้เพราะมีความรู้สึกว่าสีเนี้ยใช้ง่ายนะคะ เขาก็จะมีแปรงมาให้ แปรงเขาจะมีลักษณะหน้าตาอย่างนี้ นะคะ โบก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแล้วแต่อารมณ์นะคะ กับแปรง แล้วก็จะมาเป็นตัวนี้ อย่างนี้ดีกว่า นี่นะคะ สวยสวยมากนะคะ แกะสลักแบบสลักมาก็สวยเชียร์นะคะ แล้วก็ สีเนี่ยจะเป็นสีแบบ เป็นสีที่แปลกมากนะคะ จะเป็นสีแบบ ออกนูดๆหน่อย ออกแบบวันไหนที่ทาจะให้ลุคแบบธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติแต่แก้มใสๆแบบสีจะออกน้ำตาลก็ไม่ใช่ ชมพูก็ไม่เชิง อมม่วงหน่อยๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าสีสวยนะคะ สีสวยมาก แล้วก็กลิ่นหอม นะคะ กลิ่นหอมแบบ หอมเหมือนลูกอม นะคะ เหมือนลูกอม เหมือนขนมอะไรที่มันไปทางแบบผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หอมดี แล้วก็เดี๋ยวโบจะลอง สวอตสีให้ดู ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า กล้องห่วย <laughs> นะคะ ก็สีก็จะเป็นประมาณนี้ อุ้ยไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ เดี๋ยว ขออีกรอบนะคะ ขออีกรอบ โอ้ยไม่เห็นแน่เลย สีจะเป็นประมาณนี้ นะคะ ถ้าเวลาลองปัด เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบอ่อนๆ นูดๆหน่อย นะคะ สีแบบธรรมชาติมากเลยค่ะ แบบ เหมือนแก้มแบบบ่มแดด เหมือนไม่ได้ตั้งใจ แต่แบบโอ๊ยฉันสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่า เดือนนี้ใช้บ่อยจริงๆ แล้วมันเข้าได้ทั้งกับปากส้ม ปากชมพู มีอยู่วันหนึ่งทากับปากสีม่วงสวยมาก แบบมันเข้ากับสีม่วงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ โอเคชอบ เผื่อเพื่อนๆจะไปลองดูกันนะคะ ลองไปเล่นสี ลองไปดูแบบเนื้อสัมผัสมันว่าเราชอบหรือเปล่านะคะ แต่เดือนนี้อินชอบมาก ใช้บ่อยนะคะ โอเค ตัวนี้ผ่านไป Benefit Rocket Tour นะคะ ผ่านไป ก็จะมาถึงตัวลิปสติกนะคะ ลิปสติกก็เดือนนี้ที่หยิบใช้บ่อย ก็จะเป็น2แท่งนี้ จะเป็นของ Shiseido Perfect Rouge นะคะ แล้วก็ของ Clinique นะคะ Clinique รุ่น Long Last Lipstick นะคะ Long Last Lipstick ก็จะเป็น2ตัวที่หยิบใช้บ่อย หยิบใช้บ่อยนี่คือผสมสีกันเลยนะคะ โบจะใช้ตัวของ Clinique ก่อน ตัวนี้จะมีชื่อสีว่า Runway Coral นะคะ ตัวนี้แพคเกจจิ้งจะเป็นอย่างนี้ เรียบๆดี ไม่มีอะไรมากมาย ได้เรียบนะคะ ได้เรียบเก๋อะไรเงี้ย ใช้ง่าย เนื้อจะเป็นเนื้อแบบ เพราะว่าเนื้อดีนะ เนื้อทาไม่เคยเป็นขุย ไม่เคยอะไรเลย ให้ความชุ่มชื่นดี เม็ดสีจัดมาก เม็ดสีแน่นมาก ทาบางๆสีมา แล้วติดทนมาก แต่สีเนี้ย โบไม่มั่นใจพอที่จะทาสีเดียวอะค่ะ ไม่มั่นใจพอที่จะแบบว่าทาสีเดียวโดดๆเลย เพราะโบมีความรู้สึกว่าสีมันแซ่บเกินไปสำหรับโบนะคะ โบว่าสีมันแซ่บกว่าสีนี้ที่โบทาอยู่อีกอะ <laughs> เดี๋ยวโบจะลองสวอตสีให้ดูนะคะ นี่ค่ะสี แบบแจ่มมาก สีแซ่บมากเลย เป็นสีแบบ ออกชมพูอมส้ม นะคะ ชมพูอมส้ม แต่โบเห็นคนขาวๆทามามันกลายเป็นสีส้มแบบสีส้มเลยนะคะ ที่โบเห็นน่ะ แต่พอมาทาบนปากโบอ่ะจะเห็นสีชมพูก่อน แล้วก็ตามด้วยสีส้มนะคะ พอนี้โบทาตัวเนี้ยโบจะทาด้านใน ริมฝีปากนะคะ ทาไว้เลยด้านในริมฝีปากเสร็จ โบก็จะมาต่อด้วยตัวนี้ Shiseido Perfect Rouge Shiseido Perfect Rouge รุ่นเนี้ยโบเชียร์มาก โบเห็นไม่ค่อยมีใครฮิตกันเลย ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่รุ่นเนี้ยโบมีอยู่2แท่งโบว่าใช้ดีมาก เป็นเนื้อที่ smooth เนื้อนุ่ม เกลี่ยง่าย เม็ดสี pigment จัดนะคะ ทารอบเดียว2รอบสีมาเลย แล้วก็ไม่ต้องมาคอยเกลี่ยคอยอะไรนะคะ เพราะว่าเนื้อดีมากจริงๆ ถ้ามีโอกาสได้ลองกันไปลองนะคะ เชียร์เลย แท่งหนึ่งเท่าที่โบจำราคา โบไม่แน่ใจโบจำราคาได้หรือเปล่า จำถูกหรือเปล่าคือ 950 นะคะ ก็ สวยสวยจริงๆ สีแต่ว่าโทนสีเขาอาจจะไม่ค่อยแฟชั่นมากนะคะ อาจจะไปทางแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเนื้อดีเนื้อดีมาก สีที่โบมีจะเป็นสี BE 208นะคะ สีก็จะเป็นอย่างนี้ BE 208นะคะ แท่งก็ดูแบบเรียบๆนะคะ เรียบๆดีไม่มีอะไรนะคะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมาย แต่ว่าคุณภาพเลิศมาก ขอบอกแบบคุณภาพดีจริงๆ จะบอกว่าดีกว่าลิปสติกแพงๆกว่านี้แบบ หลายเท่าอ่ะ <laughs> คุ้ม นะคะ สีนี้จะเป็นสีออกนูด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 ไปทางชมพูนะคะ ตัวเนี้ยทาเดี่ยวๆก็สวย ถ้าวันไหนแต่งตาเข้มหน่อยสวยมาก สีแบบดูผู้ดีสุภาพนะคะ แล้วก็โบก็เอาตัวเนี้ยมาทาตรงขอบปาก พอทาตัวนี้เสร็จโบจะเอาตัวเนี้ยทาตรงขอบเบนๆให้มันแบบเบลอๆหน่อยนะคะ หรือบางทีโบก็ทาผสมสีไปเลย มันก็จะได้อีกลุคนึง เดี๋ยวโบลองทาสวอทให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีที่สวยมากเลยอ่ะ แบบ มันใช่อ่ะ มันสวยจริงๆ แล้วยิ่งเรามาผสมสีกันอ่ะ มีคนทักโบหลายรอบที่โบถ่ายรูปแล้วอ่ะ เวลาโบถ่ายรูปลง Facebook อย่างเงี้ย จะมีเพื่อนโบเข้ามาทักบ่อยมากว่าใช้ลิปสติกของอะไรสีสวยโบว่าเฮ้ย เราใช้ผสมกัน2ยี่ห้อเนี้ย ลองไปดูแล้วกันนะ ก็บอกชื่อเบอร์เพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถือว่าชอบ แล้วก็เป็นสีที่ตอนนี้ใช้บ่อยนะใช้เกือบทุกวันเลยนะคะ ใช้ง่ายแล้วเนื้อมันดีด้วยโบไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเฮ้ยมันจะเลอะหรือเปล่าแผะปากจะเป็นแผ่นไหมเป็นขุยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าโอเคเลยใช้ดีนะคะ สวยดี ลิปสติกผ่านไปนะคะ เดือนนี้ที่ชอบใช้ก็2แท่งนี้ คราวนี้มาเป็นตัวมัสคาร่านะคะ มัสคาร่าเนี่ยโบก็จะใช้ของรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากัน โบเห็นทุกคนก็ชอบ love กันอยู่แล้ว ตัวนี้โบใช้มาตลอด เอาเป็นว่าใช้มาหลายเดือนแล้วด้วย <laughs> นะคะ แล้วก็ใช้มาตลอดจริงๆ แต่เดือนนี้ก็เอามาเขามาพูดหน่อยละกันนะคะ เขาก็จะเป็น L'Oreal นะคะ รุ่น 4D นะคะ ตัวนี้เขาก็เรียกกันว่ารุ่น 4D ตัวเนี้ย เนื้อแปรง ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ก็เนื้อแปรงใช้ง่ายด้วยความที่ว่าตรงปลายเขาอะเป็นแบบเป็นจากกว้างๆเสร็จใช่ไหมคะ แล้วค่อยๆมาเรียวลงเรียวลงเรียวลงจนมาถึงตรงหัวแปรงก็เรียวลง ปัดง่ายดีนะคะ ปัดแล้วความรู้สึกว่าเนื้อมันอะ ที่โบลองปัดกับขนตาโบเนี่ย เนื้อมันจะเป็นแบบ เนื้อมัน ไม่มีไฟเบอร์นะคะ พอผลจากที่ปัดเสร็จที่โบรู้สึกได้เลยคือขนตาเรียงเส้น โบเป็นคนที่ขนตาน้อยมาก แล้วก็บางด้วยสั้นด้วย ผมด้อยมากนะคะ คือแบบขนตาน้อย ทั้งน้อย ทั้งสั้น ทั้งบาง คือแบบโอ๊ยตาย พอแต่เอาตัวนี้มาช่วยก็คือมันจะทำให้ขนตา แผ่ขึ้นมาเรียงเส้นอย่างเงี้ยค่ะ คือ เป็นธรรมชาติดีไม่โป๊ะนะคะ เคยเห็นไหมคะ คนที่ปัด ขนตามาแล้วมันจะเป็นก้อนๆมัสคาร่าแบบมันโป๊ะมากเลยมันไม่ธรรมชาติโบไม่ชอบ feel นั้นนะคะ ก็คือโบชอบ feel แบบ เป็นธรรมชาติ ฉันอุ้ยตื่นมาขนตาฉันเป็นอย่างนี้เลยนะ ปัด2รอบกำลังสวย ปัดรอบเดียวก็ยังแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่2รอบสวยมาก แต่ถ้ายิ่ง3รอบจะยิ่งเด้งนะคะ แต่ส่วนใหญ่โบจะแค่2รอบนะคะ ตัวนี้สวยจริงๆใช้ดี โอเค มัสคาร่าผ่านไป มาถึงกลุ่มเครื่องสำอางชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่โบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเดือนนี้ใช้แบบใช้เกือบทุกวันเลยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นน้ำหอมขวดนี้ นะคะ Chanel Chance นะคะ ตัวน้ำสีเขียวตัวนี้ ตัวเนี้ยมีความรู้สึกว่าที่ใช้ทุกวันช่วงเนี้ยก็เพราะว่า โบช่วงนี้โบแต่งตัวสบายๆ ส่วนใหญ่ก็เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบ หรือไม่ก็อย่างเงี้ยค่ะ เสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือ จะแต่งตัวลุคสบายๆ สปอร์ตสปอร์ตตลอดช่วงนี้จะเน้นผ้าใบรองเท้าแตะอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป เพราะไม่ได้ไปที่ไหนที่เราต้องแต่งตัวสวยหรูมาก ก็ตัวนี้ก็เลยฉีดบ่อยเพราะว่ากลิ่นมันจะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ กลิ่นส้มกลิ่น เอ้ยไม่ใช่กลิ่นส้มค่ะ กลิ่นจะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตมะกรูดมะนาว citrus อะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้ได้ทุกวันง่ายๆ ชิลๆ แต่ว่า ชิลๆแบบ ชิลๆแบบ มีสไตล์อะคือแบบก็ไม่ได้ว่าชิลเกินแบบอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คือโอเค ตัวนี้หอมดีนะคะ ชอบใช้มาทั้งเดือนละ ใช้บ่อย เดือนนี้ใช้บ่อยนะคะ คราวนี้ก็เป็นกลุ่มเมคอัพจบไปนะคะ ก็จะมาเป็นกลุ่มของกินมั่ง ของกินก็เอาวันนี้เอามาแค่2ชิ้นนะคะ เดือนนี้ที่มีความรู้สึกว่าเป็นของขนมเป็นของกินเล่นระหว่างวันที่เรา กินบ่อยอะ่ะ กินทุกวัน กินเกือบทุกวันนะคะ ก็จะมาที่ขนมก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นคิทแคท อย่างเงี้ยค่ะ โบก็จะแบ่งกินกับแฟนอะนะคะ สมมุติว่าอย่างเงี้ย มันข้างในมันมี2ชิ้น โบก็จะหักแบ่งกับแฟนคนละครึ่ง นะคะ ก็โอเค กินระหว่างวันให้แบบให้มันตื่น มันมีน้ำตาลนะคะ กินแล้วมันก็สดชื่น มีน้ำตาลเข้าไป แต่ก็ทำมาอร่อยจริงๆนะ เวเฟอร์เขาอะเพราะว่าคิดได้ยังไงอะทำได้อร่อยขนาดเนี้ยนะคะ อร่อยจริงๆ ก็แต่บอกว่าเพื่อนๆคงจะเคยกินกันแล้วแหละนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ชอบกินบ่อยก็เลยเอายกขึ้นมาพูดด้วยนะคะ อร่อยดี ก็ตัวนี้ผ่านไปค่ะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นน้ำผลไม้นะคะ จะเป็นน้ำผลไม้ตาดอยคำนะคะ เป็นน้ำมะเขือเทศ 100% ตัวเนี้ย ที่เดือนนี้ชอบกินบ่อย เพราะว่าอยากผิวสวยนะคะ อยากผิวสวย อยากระบบขับถ่ายดี เพราะว่าโบเป็นคนไม่ค่อยชอบกินผลไม้ ถามว่า แล้วตัวเนี้ยชอบเหรอ รสชาติกินได้เหรอ ตอนแรกกินไม่ชอบเลยบ่นกับแฟน บอกกลิ่นเหมือนไอ้นี่ ไอ้รสชาติเหมือนไอ้นี่เลยน้ำปลากระป๋องอะโบบอกแฟนอย่างนี้เลยนะ กลิ่นเหมือนน้ำปลากระป๋อง รสชาติมันแบบแปลกๆปลาแล่มปลาแล่ม เอาน้ำปลากระป๋องมาทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอกินไปทุกวันทุกวัน เหมือนชินอะชินกับรสชาติของมันนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เนื้อมันข้นดี กินแล้วอยู่ท้อง รู้สึกอยู่ท้องนะคะ อร่อยดี มันก็มีวิตามิน A วิตามิน C ที่เขาบอกไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่าช่วยได้อะไรมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าก็ถือว่าเราได้เอาสิ่งดีๆเติมเข้าร่างกายก็โอเคนะคะ เพราะว่าปกติก็ ชอบไปดิ้งไปชิลอะไรอยู่แล้วอะ่ะ ก็ระหว่างวันก็เอาสิ่งดีๆเข้าร่างกายบ้าง นะคะ มันจะได้ไปเข้าแบบบำรุงข้างในเราบ้างนะคะ ก็ จบแล้วนะคะ วันนี้ วิดีโอวันนี้ก็จบแล้ว ก็จะเป็นเห็นเขาทำการโมก็เลยอยากลองทำบ้างนะคะ เป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยดูกัน ช่วยกันเป็นกำลังใจให้โบนะคะ ช่วยโบกดไลค์ แล้วก็ Subscribe ให้โบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โบจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ